ครับเดี๋ยววันนี้จะมา test UC40 ภายในบ้านดูนะฮะว่าวิธีการใช้แล้วก็ภาพระยะที่ได้เนี่ยความคมชัดมันได้ออกมาแค่ไหนนะครับ
ถ้ายาก็พาหนุ่มมันเต็ม
ทีนี้ผมเริ่มตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่าโฟกัสเนี่ยมันอาจอยู่ที่ปรับสูงสุดละมันจะยังไม่เห็นนะครับ
มันเป็นตึงตัว โสภาตึงตัว
เริ่มต้นที่ขนาดระยะห่างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่นะครับประมาณ1เมตรนะฮะสังเกตจอขนาดจอที่ได้นะครับจะเทียบเคียงใกล้ๆกับจอทีวี32นิ้วนะฮะอันนี้แค่1เมตรนะครับ อันนี้ปรับโฟกัสสุดแล้วนะฮะสุดหมายถึงว่า ต่ำสุดของเขานะครับ ที่จริงก็สามารถขยายได้มากกว่านี้นะฮะถ้าเราว่าตั้งวางระยะห่างออกไปอีกนะครับทีนี้ลองมาดูหนังเป็นหนังกันดูว่าจะชัดไหม มาดูนะฮะ
Really proud of you for going on this trip. You're gonna have so much fun.
ครับสังเกตนะฮะตัวหนังสือก็จะเห็นนะฮะ ชัดเลยนะครับ
Finally take
สี นะฮะ ดูออกเลยนะฮะว่าเป็นสีอะไรเป็นสีอะไรนะครับ มีเสียงลำโพงในตัวด้วยนะฮะ ไม่ต้องต่อเข้ากับลำโพงก็ได้เสียงดังฟังชัดนะครับ นะฮะชัดเลยนะครับแสงถือว่า เยี่ยมเลยนะฮะ ตอนนี้เปิดตอนกลางวันด้วยนะครับ
ไปสงบ สงบ
ตอนกลางวันแล้วก็มี
เป็นว่า
จุดฉายอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อให้ภาพมันออกมาได้เราดูมุมตาเนี่ยมันจะได้เห็นชัดนะครับ ทีนี้ผมจะฉาย ลองขึ้นเพดานดูนะฮะ ในเพดานมันอยู่ใกล้เนาะ นะครับ
We have learned more in the past decade from genetics
สามารถปรับคีย์สโตนได้นะฮะปรับเขาเรียกปรับมุม
than a century of digging up rocks.
นะครับ
A whole new frontier has opened up.
โฟกัสเขาอยู่นี่นะฮะ
We have our first genetically modified hybrid.
ใหญ่นะฮะ อันนี้ใหญ่กว่าจอทีวี32นิ้วไปแล้วนะฮะ
This might make dinosaur.
ระยะในอยู่ประมาณ 1.20 เมตร
Probably not a good idea. Almost 40 feet high. Really think she climbed out? Depends. On what? What kind of dinosaur they cooked up in that lab?
ใช้ดูหนังฟังเพลงภายในบ้านถือว่าคุ้มมากๆนะครับ
Evacuate the island.
ไม่ต้องเปิดทีวีนะฮะ
She's a highly intelligent animal.
เพียงแค่ต่อ USB ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้แล้วนะครับผม
Anything that moves.
ครับ UC40 นะครับตอนนี้ ทางร้านนะครับจำหน่ายที่ 4,900 บาทนะครับ ตอนนี้ 10 เครื่องนะฮะทำโปรโมชั่น 10 เครื่องราคาอยู่ที่ 4,790 บาทนะฮะพร้อมส่ง EMS ให้ฟรีนะครับ สามารถสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโอเคขอบคุณครับ